ผมอยู่ข้างหลังสุด เฮ้ยเราไม่ได้เว้ยผมจะออกยังไง โอ้ ใครถล่มขนาดนี้
กูโดดแล้วกูโดดไม่พ้น
เจอแล้ว สวัสดีครับผมมายแมนเองนะครับวันนี้เรากลับมาเล่นในข่าววงกตกล่องกระดาษคีโต้นะครับ คือคลิปที่แล้วเราเล่นในข่าววงกตใครวิ่งผ่านข่าววงกตให้เร็วที่สุดคือผู้ชนะ ตอนนี้เพื่อฉลอง 10 ล้าน subscribe และรองเท้ารุ่นที่ 2 ของ My Mate Nate X KitoLAB เราชวนเจ้าของรองเท้ากีโต้บริษัทกีโต้มาเล่นกับเราด้วยวันนี้นะครับ
กีโต้จงเจริญ
สวัสดีครับ โอเค อันนี้คือพี่บิ๊ก
เสื้อสวยนะ
เฮ้ย
ครับไม่รู้ว่าของอะไรมีคนส่งมาให้
เขาเป็นทีมงานเราหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
พี่ปิ๊ก
เลียนแบบ
สนใจมาสมัครเป็นทีมงานมาเป็นเนสไหมฮะ
ว่างอยู่ไหมครับ
โรงงานกีโต้ขายทิ้งเลยพี่มาเป็นทีมงานดีกว่า
โอเค ได้
ไม่ต้องทีมงานเราก็แลกบริษัทกันเลย
เอาแลกกันไปเลยก็ได้
ง่ายกว่าผมว่าง่ายกว่า
ดี คือประเด็นคนนี้ก่อนเราถ่ายคลิปพี่บิ๊กก็ไม่รู้เลยว่าเราจะให้เขาช่วยในคลิปนี้เพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกผมก็ไม่อยากให้พี่บิ๊กช่วยเพราะครั้งที่แล้วพี่บิ๊กโกหกผมเลย อันนี้เนียนแต่นี่โกหก ผมเชื่อพี่แต่ว่าอะไร
ผมไม่ได้อยากโกหกเลยนะ
เราจะให้พี่บิ๊กมีโอกาสรอบสอง
แก้ตัว
ครับ
แก้ตัวเลยนะครับ
ได้
วิธีที่เราเล่นวันนี้คือทางทีมงานของเราเราจะออกจากชั้นนี้แล้วเราจะให้พี่บิ๊ก ซ่อนรองเท้า My Mate Nate X KitoLAB รุ่นที่2 ข้างในเขาวงกต
ครับ ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้
ไหนก็ได้
ยกเว้น
ยกเว้น
ห้ามข้างในกล่อง
โอเค
แล้วมันมี5สีของรุ่นที่2มีส้มดำขาวแดงโกโก้เพราะฉะนั้นอันนั้นมีทั้งหมด10ข้าง
โอเค ครับผม
แล้วทีมเรา
สนุกละ
จะวิ่งเข้ามาแล้วใครที่หามากที่สุดคือผู้ชนะของวันนี้
เฮ้ย โอเค
ใช่ใครหารองเท้าได้มากที่สุดเอาหุ้นไป 10% จากกีโต้
เอ้ย
อันนี้ผมไม่ได้พูด
พิเศษอย่างหนึ่งรู้ป่ะอะไรรู้ป่ะตั้งแต่เราเล่นหาของหาอะไรกันมาเนทไม่เคยแข่งกับเราเลยนะเว้ย วันนี้จะได้รู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่า
เอาดิ
ส่วนมากผมเป็นคนที่แอบของเป็นเงินเป็นกองสมบัติแต่ว่า
ไม่มีทางชนะเราหรอก
คนที่ได้แต้มมากที่สุดวันนี้จะเป็นผู้พิเศษคนแรกในโลกที่ได้กล่อง ที่ฉลอง 10 ล้านเห็นไหม10 ล้าน subscribe นะครับ My Mate Nate X KitoLAB อันนี้คือกล่องสุดพิเศษเพราะว่าตอนที่เราขายแล้ววันที่ 27 ถึงวันที่ 7 มีนานะครับเท่านั้นพอมันขายเสร็จแล้วทุกคนในทีมงานเราเห็นไหมเห็นหน้า
เราจะผลิตเพิ่ม
เราจะมีลายเซ็นของทุกคนในทีมเราจะสุ่มแจกเงินด้วยใส่ในกล่องหลายคนจะได้เงิน
ล็อตนี้จะใส่เบอร์โทรให้ด้วย
ใส่ไปทำไมวะ
สั่งทำไม
เอาให้แฟนคลับโทรหาไง
โอ้ เราจะใส่เบอร์ของพี่บอยไม่ใช่เบอร์ของผม
แต่เบอร์พี่บอยคนเดียว
โอเคถ้าอย่างนั้นถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และที่สำคัญอย่าลืมสั่งซื้อรองเท้า My Mate Nate X KitoLAB รุ่น 2 Move นะครับ พร้อมแล้วพร้อมไหมครับ
โย่ได้ครับพร้อมครับ
โอเค
เดี๋ยวอยากจะเซ็นสัก10,000คู่อ่ะ
อุ้ยน้อยไป 20,000 20,000 ไหม
อยากจะเซ็นสัก10,000คู่
20,000 20,000 20,000
สั่งเลยสั่งเลย
สั่งเลยสั่งเลย
มันจะหมดแล้ว
ซ่อนตรงไหนดีวะผมซ่อนไว้ละ ผมซ่อนไว้ตรงนี้ โอ้โห ยังวางไว้ตรงนี้ด้วย
นี่แล้วก็ตรงนี้ นี่ตรงกลางเลยนี่นี่นี่ นี่ตรงนี้เลยครับ นี่เลย โหตรงกลางนั้นการเข้ามาตรงกลางนี่ยากมากเลยนะเนี่ยกว่าจะมาถึงอะ
เราซ่อนไว้ล่างสุดดีกว่าดูครับนี่ ดูดีว่ามันจะซ่อนได้ป่ะ เฮ้ย ผมว่าเนียนอยู่ โอเคไปพร้อมยังครบหมดยังโอเคเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
มาเสร็จแล้ว
พร้อมเหรอ
มอบให้ต่อเลยครับพร้อมนะ
พร้อม
3 2 1
เดินเลย ต้องหา หาให้ได้ ผมอยู่ข้างหลังสุด
โอ้ยแล้วจะเจอไหมเนี่ยแล้วดูพี่บอยดิ โอ้ยแล้วจะเจอไหมเนี่ยแล้วดูพี่บอยดิ
เบาๆเบาๆ เฮ้ยเจอแล้วเดิน
หลุดมือ เจอแล้วเจอแล้วหนึ่ง
อย่าพักดิมันไม่เห็น
เฮ้ยเราไม่ได้เว้ย โอ๊ย โอ๊ย ผมเจอสอง โอ๊ยปิดขนาดนี้เหรอ ไม่ กอ ปิดแบบไม่ให้ ผมติดเลย ผมติดข้างใน
โอ้ยตกมาเจอ
ผมจะออกยังไง โอ้ ใครจะลงขนาดนี้
พี่บอย
จะลงทำไม จะหาเจอได้ไงวะ
ตายเลยตายงานนี้
ต้องเช็คดีๆนะยังเหนื่อยเลย
โอ้ยากเลยงานยากเลยที่นี่
ผมยังไม่ได้อยู่ในที่ที่เขาทำร้ายนะ
ไม่ได้วิ่งเหนื่อยๆอย่างนี้นะพวกนี้พาวิ่ง เพียวหนึ่ง
ผมหนึ่ง
ผมเจออีกหนึ่งข้าง
เนสสอง
เอ้ยเจออีกแล้ว สองแล้ว
มันต้องมี กอล์ฟเช็คแถวนี้แล้ว
เอ้ยเจอแล้ว เย้สีขาวสวยสดใส
หุ้ยหุ้ย
เจอแล้ว ไม่อยู่ใกล้กันเนี่ยไม่อยู่ใกล้เดี๋ยวก็แย่งกันอีก ได้ไปข้างนึงก็ยังจะมาโลภอีก
เจอแล้วอีกข้างหนึ่ง เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย มันต้องมีอันนี้แน่ๆ เดี๋ยวก่อนกี่คู่แล้วกี่คู่แล้ว
1 คู่ 2 3 4
เฮ้ยมันเหลือข้างเดียวข้างสุดท้าย
พี่แห้งยังไม่เจอเหรอ
ไม่เจออะไรเลย
เฮ้ย สีขาวข้างเดียว ไม่สีส้ม
สีน้ำตาลหรือสีน้ำตาล
บอยเจอสีน้ำตาลที่ไหน
เจอตรงนี้
ผมว่ามันแอบเป็นคู่นะ
เจออันนึงเราชนะเราได้หุ้น 10%
โอ้โห บอกเลยนะผมยอม
ถอดของพี่มาถอดของพี่มา
เจอแล้ว
จริงเหรอ 10% จริงเหรอ
10%
ของตัวเองของตัวเองอย่ามาตอแหล ของตัวเอง
หาไม่เจอ
ผมว่าพวกเขาแกล้งเราแน่ ไม่งั้นเขาไม่นับเวลา
ใครชนกล่องวะ
พี่มาถึงก็เตะก่อนเลยอะ
กูโดดแล้วกูโดดไม่พ้น
หายไปไหนวะ
กูเจอแล้ว 10% ด้วย
เขาบอกส่วนลดนะ
ไม่ใช่ 10% คุณได้กอง
ฮะ
คุณได้กองรองเท้าไหมเนท
อีกบอกว่าให้เปอร์เซ็นต์ 10% กับกีโต้
หลักฐานอยู่ไหน
อ้าว
หลักฐานอยู่ไหน
ไม่เขาบอก 10% จริงแต่เป็นส่วนลด
ส่วนลด 10% เดี๋ยวผมเซ็นให้เลยตอนนี้ ส่วนลด 10%
หาแทบตาย
เฮ้ยโยนอย่างนี้เหรอเนท
เฮ้ยให้เกียรติรองเท้า My Mate Nate
รองเท้า My Mate Nate X กีโต้แลบนะครับ
รุ่น2
รุ่น 2 พื้นหนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับเดี๋ยวไปดูช่องรีวิวของว่าเป็นไง
โอเคนี่คือเหงื่อแตกนี่ใช้ประมาณ15 นาที เจอครบแล้วนะครับเรามาดูว่าแต่ละคนได้กี่ข้างนะครับ My Mate Nate ได้2ข้างสีแดงเป็นคู่เลยนะ
ผมได้อย่างข้างซ้าย2ข้างครับผม
พี่แห้งได้กี่อันครับ
ได้แบบเสมอต้นเสมอปลายครับแข่งอะไรก็ไม่ชนะ
ก็คือซ่อนแอบหาไม่เจอ หาสมบัติหาไม่เจอกอล์ฟได้กี่อัน
1ครับผม
กอล์ฟได้1แล้วเพียวลังก้อน
ได้2
เพียวได้2สวยแล้วพี่บอย
ได้3ครับผมกับ 10% ของกีโต้ครับผม
ไม่ใช่ส่วนลด 10%
ถ้าบอกว่าส่วนลด 10% ไม่หาตายขนาดนี้หรอก
บอกเลยพี่บอยทำให้เขาวงกตพังเลยนะ
เพียว
ใครที่วิ่งชนคนแรกต้องเก็บให้หมด
เอาไม่บอก
เอาไม่ รางวัลของผู้ชนะ
ต้องทำความสะอาดต้องด้วย โอ้อันนี้โคตรเหนื่อยจริงๆ ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และอย่าลืมไปสั่งซื้อรองเท้า My Mate Nate x KitoLAB นะครับ รุ่นที่ 2 รุ่น Move นะครับ จากวันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึง 7 มีนา อย่าลืมรีบไปสั่งซื้อก่อนมันหมด เพราะว่าเราจะลอง 10 ล้าน 10 ล้าน โอเค เจอกันกับคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ใครอยากรู้ว่ามันพิเศษไงไปดูช่องรีวิวของนะครับ
เหนื่อยจริงๆ
ครับ
You got my back from day one. ที่เรามีด้วยกัน